แต่ว่าท่าทีในเชิงของการทูตอเมริกาณขณะนี้ครับก็ยังคงเงียบกริบไม่ได้มีท่าทีที่จะบอกว่า ขอสนับสนุนฝ่ายไทยแต่อย่างใดท่าทีของเขาเนี่ยยังอยู่นิ่งเฉย ผมถึงได้บอกว่าเราต้องมาจับตาดูท่าทีของจีนเพราะว่าจีนเองเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะมีการให้ความร่วมมือแก่กัมพูชา มาซ้อมรบในครั้งนี้มันจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยมองว่าจีนให้การสนับสนุนกัมพูชาครับในบรรยากาศที่บอกว่า
ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสาร
มันไม่มีความเหมาะสม
ทางด้านวงการทหารแล้วก็การเมืองการต่างประเทศนำมาพูดคุยกันต่อนะครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานี้ครับโดยเฉพาะสำนักข่าวต่างประเทศนะก็ต้องการโหมกระพือและ เหตุการณ์การไม่ลงรอยกันระหว่างไทยและกัมพูชาอาจจะลุกลามไปสู่การเข้ามาปะทะกัน แล้วก็ก่อเกิดเป็นสงครามก็ได้ เหมือนกับปากีสถานกับอินเดียก็เคยมีการซัดกันมาก่อนนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการซัดกันในห้วงเวลาอันสั้น แล้วก็จบไปด้วยดีครับ ทีนี้ฝั่งไทยเนี่ยก็เหมือนกันครับ ทีนี้สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็ต้องการโหมกระพือว่าถ้าเมื่อไรก็ตามแต่ครับที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับเกิดการซัดกันปะทะกันมันจะเป็นการดึงเอามหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกามาเข้าร่วมวงครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ต้องมีการเข้ามาวิเคราะห์กันนะจริงอยู่ฮะ ที่รัฐบาลกัมพูชาหรือแม้แต่ฝ่ายทหารของกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีจีนเนี่ยคอยหนุนหลังอยู่ครับตรงนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าการพัฒนากองทัพกัมพูชาส่วนใหญ่แล้วครับก็ได้รับการหนุนที่มาจากจีนเช่นจีนมีการบริจาคยุทโธปกรณ์ของเขาส่วนหนึ่งนั้นจีนเนี่ยเขาต้องการสร้างชื่อเสียงของเขาเหมือนกันในแง่ของอาวุธนะครับที่เขามีการบริจาคให้แก่กัมพูชาสิ่งที่สื่อตะวันตกเนี่ยเขามีการวิเคราะห์ก็ถือว่าไม่ผิดนะฮะ คือในความเป็นจริงแล้วครับกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะดึงจีนมามีส่วนร่วมเหมือนกันนะฮะ ดูได้จากอะไรนะครับดูได้จากการซ้อมรบที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนี้ฮะมันมีกระแสข่าวมาแล้วครับว่ากัมพูชานั้นเขาจะดึงจีน มาร่วมซ้อมรบทางทะเลด้วย ซึ่งผมได้บอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ไม่เหมาะสมเลยฮะที่จีนนั้นจะมีการเข้ามา ซ้อมรบร่วมกับกัมพูชาในครั้งนี้ มันเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่มันตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชา แต่ว่าในส่วนของรัฐบาลไทยเองหรือแม้แต่กองทัพไทยเองนั้นผมมีความเชื่อมั่นได้ว่า คงไม่อยากจะลากเอามหาอำนาจนะครับ เข้ามาวุ่นวายในเรื่องนี้ฮะ รัฐบาลเนี่ยก็คงปฏิเสธอย่างแน่นอนครับความช่วยเหลือหรือแม้แต่ในภาคทหารเองเนี่ยนะครับก็คงมีการปฏิเสธอย่างแน่นอนถ้าหากว่าอเมริกานั้นจะยื่นมือให้ความช่วยเหลือเข้ามา เพราะมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ฮะจากน้ำผึ้งเพียงแค่หยดเดียวจะลุกลามบานปลายไปถึงภูมิภาคกระทั่งทำให้มหาอำนาจทั้งสองนั้นเข้ามาแย่งชิงในภูมิภาคดังกล่าวผมมองว่ามันยังไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นฮะซึ่งผมเองเนี่ยก็มองว่าฝ่ายเราเนี่ยวางตัวได้ดีฮะไม่ได้เอียงไปทางจีน แล้วก็ไม่ได้เอียงไปในฝั่งของสหรัฐอเมริกา
แต่ทีนี้ท่านผู้ชมเรื่องของเกมการทูตเนี่ยนะครับเราก็ยังไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นมา แต่ว่าท่าทีในเชิงของการทูตอเมริกาณขณะนี้ครับก็ยังคงเงียบกริบไม่ได้มีท่าทีที่จะบอกว่า ขอสนับสนุนฝ่ายไทยแต่อย่างใดท่าทีของเขาเนี่ยยังอยู่นิ่งเฉย ผมถึงได้บอกว่าเราต้องมาจับตาดูท่าทีของจีนเพราะว่าจีนเองเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะมีการให้ความร่วมมือแก่กัมพูชา มาซ้อมรบในครั้งนี้มันจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยมองว่าจีนให้การสนับสนุนกัมพูชาครับในบรรยากาศที่บอกว่ามันไม่มีความเหมาะสม ในคลิปที่2เนี่ยเราก็เคยกล่าวเอาไว้แล้วว่าจีนกับกัมพูชานั้นเพิ่งมีการซ้อมรบนะครับเบ็ดเสร็จอย่างหมาดๆเลยฮะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วจู่ๆนะครับจึงมีการเข้ามาซ้อมรบทางทะเลในช่วงกลางเดือนนี้ มันอาจจะทำให้นักวิเคราะห์ทางด้านตะวันตกเนี่ยอาจจะสื่อไปได้ว่า จีนนั้นต้องการทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นมันลุกโชนหรือไม่ หรือว่าจีนนั้นต้องการจะมาสนับสนุนกัมพูชาจริงหรือไม่ฮะสื่อตะวันตกเนี่ยเขาก็เลยคิดได้ว่าถ้าหากว่าจีนจะมาจริงครับอเมริกาเนี่ยก็คงจะไม่อยู่นิ่งเฉย เพราะว่าอเมริกากับไทยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่ามีความสัมพันธ์อันดีนะครับในเรื่องทางทหาร เราเนี่ยก็มีการฝึกข้อเบ้าโกครับข้อเบ้าโกเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามันเป็นการฝึกผสมทางทหารที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านนี้ เพราะว่ามันจะมีชาติอื่นๆนั้นมีการเข้ามาเข้าร่วมด้วย อย่างจีนเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ครับแต่ว่าเป็นเพียงแค่ผู้สังเกตการเท่านั้นนะครับแต่ว่าการฝึกเข้าเบ้าโกส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่มีการเน้นนะว่าเราจะมีการเข้าไปลุกรานประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ว่าการฝึกเนี่ยเราก็จะเน้นคำว่ารักษาสันติภาพการต่อต้านความไม่สงบนะครับภายในพื้นที่เนี่ยนี่คือสิ่งที่เรานั้นก็ต้องการจะสื่อฮะ ท่าทีของอเมริกาเนี่ยนะครับผมมองว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับอเมริกาเนี่ยยังอยู่ในท่าทีที่บอกว่ายังสงบนิ่งครับ ไม่ออกโรงสนับสนุนหรือไม่มีการออกมาพูดว่า ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชานั้นควรจะต้องใช้คำว่าสันติภาพครับอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับก็ยังคงนิ่งอยู่ แต่ว่าอเมริกามีท่าทีและต่อฝั่งกัมพูชาประมาณในช่วงปลายเดือน มิถุนายนนะครับ ก็ได้รับกระแสข่าวว่าอเมริกาต้องการจะไปเยี่ยมเยือนฐานทัพเรือเรียมฮะในฝั่งของกัมพูชา กัมพูชาเนี่ยก็คงจะต้องเปิดอ้าแขนรับอเมริกาเหมือนกันนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องระหว่างกัมพูชาแล้วก็จีนแล้วก็อเมริกา คุณก็จะต้องมีการเข้าไปพูดคุยกันเองนะหรือว่าจีนเนี่ยอาจจะมีการมาถามกัมพูชาว่าเอ๊ะทำไมคุณปล่อยให้อเมริกานั้นมาเยี่ยมเยือนฐานทัพเรือเรียมมันก็เป็นปัญหาภายในของเขาครับเพราะฉะนั้นฝ่ายไทยเนี่ยก็จะไม่ยุ่งครับ เราก็ยังคงดำเนินการนโยบายที่เป็นกลางนะครับก็คือว่าไม่เอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปลอดภัยที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าจีนเนี่ยเขาจะให้การหนุนหลังกัมพูชา มันก็เรื่องของเขาแต่เราก็คิดว่าเขาคงไม่กระทำนะครับ มันขึ้นอยู่กับจีนว่าเขาจะมีขั้นตอนการปฏิบัติการอย่างไรนะครับ